กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศ ไปพ้อกับซ่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยกับปั่นมันให้ป้าสนีพี่น้อง นี่มาขนมันอาเนยมาลูก นี่พี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยขนมันขึ้นรถเข็นเนาะ เพราะว่าฝนหยุดตกแล้วเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ปั่นมันเนาะ เอาถิ่มเนาะลูก ไปถิ่มไกลๆ น้องเนยเก็บมันขึ้นเนาะ เก็บมันขึ้นรถเข็นแล้วก็ปั่นพี่น้องเอ้ย เอาลูกมาเก็บซอยแม่มา เนยคนเก่งกินหมากแตง สบายดีปะลุงแน่ แซ่บบ่หมากแตงนะ แม่ใหญ่ยุกหมกกะปอมบ่แม่ โอ้ แม่ใหญ่หมกกะปอมไว้พี่น้องเอ้ย เราจะมาเอาหมกกะปอม เสือน้อยนอนอยู่เทิงเถียงเนาะ นี่เฮาสิเปิดเครื่องเลยพี่น้อง เอาลงบ่ทันพี่น้องเอ้ย ก็ไวอยู่เด้อ เห็นว่าเครื่องน้อยๆ นี่ค่ะ อันนี้มาเก็บมันขึ้นรถเข็นให้แม่ลูก มาแบบนี้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องลงมาสวนอีกแล้วพี่น้อง มาไล่งัวพี่น้องเอ้ย งัวก็รอดเข้ามาอีก ก็เลยมาหาย่างเลาะเบิ่งเบี้ยบักแตงพี่น้อง ว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะ หลังจากฝนตกห้ำมันชุ่มชื่นนะพี่น้อง ดูนี่ เบี้ยใหญ่แล้ว บักแตง หมากกะโพดเนาะ มื้อนี้แดดเป็นใจขนาดเนาะ พดตากมันแห้งไวอยู่แล้วปะลุงเอ้ย <coughs> หมักถั่วพี่น้อง หมักถั่วหมักถั่ว หมักแตงยังหลอดตาอยู่บ่ เบิ่งมากระโพดกับปลาลุง อุ้ย ตกใจคิดว่าเหยียบงู เป็นฟักเลยเด้อพี่น้องจ๋าผม เป็นฟักใหญ่ ยังมาหักยอดพี่น้องมึงดู ถ้าหน้าบงกับบ่มี ต้องมีคนหักจะมีคนย่างเข้ามาอยู่แล้วแหละ อย่ามันจับหักลงเนี่ย มันแคมหวยเนาะ นี่แต่พักปักใหญ่ปักใหญ่ปะลุงมึงดู หน้าต้นนี้ก็คือหักว่ะ โอ้ หักเบิดพี่น้องเอ้ย ป้า ปะลุงมาเบิ่งมาส้มน้ำกัน ปะลุงจ๋า มาเบิ่งน้ำกันเด้อจ้า สมงามกระดอกกระเดียทะเดอันนี้ สะบัดงามโพดงามโพดแท้ ผักบัวมันใหญ่จื่นพี่น้อง งามงามพี่น้องเอ้ย น่ะปะลุงมึงดู กระโพดกระโพดว่างามเนาะ ผลขี้ไก่เพิ่นเอามาใส่เลยพี่น้องเอ้ย ขี้ไก่พันธุ์นี่งามแต่ได้ ป้าเถอะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเก็บบักทันนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หล่นก้องอยู่ปะลุงเอ้ย
แม่มันก็จะต้องทุกทีนี่
เก็บลูกมาเก็บมาเก็บมา ใกล้สิเบิดซ้ำเบิดรุ่นเลยพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ปีหน้าพอเด้อสิได้กินใหม่มานี่
แม่ไปท่านทุกทุกลูกนี่
ใช่ใช่ใช่
แต่ท่านทุกทุก
โอ้หมักทานสุกเก็บลูกเก็บ หล่นก้องจนได้ง่วมากินได้เนี่ยปะลุงเอ้ย หล่นกองอยู่พอ จิ้มเกลือแซ่บๆเนาะ เก็บเก็บลูกเก็บ แม่สิพาไปบ้านอันนะ
ไปบ้านน้องเต้
<laughs> ว่าเอาเพิ่นเก็บพี่น้องเอ้ย เก็บลูกเจ้าอย่าย่างติเจ้าอย่าย่างเล่นติลูก ใกล้สิเบิดซ้ำเบิดรุ่นแล้ว หล่นก้องอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่งัวมากิน งัวกับเป็ดกับไก่แล้วมาแหบกิน เก็บก็เสียดายเนาะ บัดบ่มีตอนเป็นใหม่ๆนะต่อยกินน้อยๆก็ได้ บัดเป็นนั่น ให้กับบ่อยากบ่กินคู่มื้อ มักม่วงก็มีมักกะทันก็มีเนาะ น้องนึงก็เลือกเก็บอันตะมากใหญ่ๆนั่น หมากน้อยเพิ่นก็สิบ่เก็บเพิ่นติ โอ้ยกองกึ่งนี่ปะลุงเอ้ย โพดอีหลี สิเก็บผักไปไทยบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย สิพาให้น้องนัดลงเอาไปบ่เนาะน้องนัดสิไปกรุงเทพพี่น้องสิไปไทยเนาะ พอจะกินมะกะทานกับ มาหาน้องนัดเด้อพี่น้อง ใส่น้องนัดเอาลงไปผากเด้อ
นี่แม่ช่วยแล้วก็ได้นั่นแหละ
ใส่เพิ่นถือลงไปหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ผาคนกรุงเทพ
นี่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะ FC ป้าลุงทุกท่านเด้อหางานให้น้องนัดนี่ ลงไปก่อนแม่เนยลงน้ำลังเนาะ อยู่ก่อน
ลุงชม
สมบ่ลูกอย่ากินหลายเด้อจ้ะ โอ้มีแต่หมาใหญ่ๆพี่น้อง โพดอีหลีโอ้กองอยู่พุ่นน่ะ
ลาย องลายลายนะ
มันอยากเบิดแล้วมันหล่นเองบ่อันบ่อยากต่อยบ่อยากหยังเลย เก็บลูกเก็บ
หล่นเองนะ ต้องมีต่อย มันหล่นเอง
เก็บบ่ไหวเลย
เออต้องมาตัดทิ้งห้อง นี่ต้องมาตัดทิ้งห้องเลย
โทษพี่น้อง
แม่ต้องมาตัดทิ้งห้องตัวเลย
แซ่บได้มันเปรี้ยวหวานได้หนังท่านอันนี้พี่น้อง เก็บลูกเก็บ
แม่จะพาเราตัด
ป้าปลาลุงเก็บยังพันระเบิดเลยดู บ่ได้มีบงบ่ได้มีหยังนะ นางมากินหน้าเนาะเนย คำเอาติบขาวพี่น้องก็สิกินขาวกับมกกับปอมเนาะ
นี่แม่
เออข้างน้ำมักจับอยู่เนาะเอาเลยลูก ยังก้องอยู่ปลาลุงก็ยังลาย เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย แม่น้องเนยลงคลิปบ่ทวงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ขอโทษขออภัยก็ให้กำลังใจแม่น้องเนยเด้อพี่น้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง
ไปเรื่อง
สวัสดีปะลุงงามๆลูกโอ้ผมเครื่องยังอยู่
ตัวน้อยยาเลยบลู
<laughs> สาผมให้เพิ่น ปั่นมันพี่น้องเอ้ยปั่นมันแหละขี้ฝุ่นขี้ดินขาวหัวเพิ่นก็เลยซาให้เพิ่นยังบ่ได้มาดน้องแหงอะเด่น สาหัวแตง
ตัวน้อยยาเลย
เออยาวแล้วลูกยาวแล้วบาย